อืม
1 ทุ่มเหมือนเดิมเวลาเดิม
อืม
วันที่11วันโกน
ใช่
จะมาขอปู่ขุนกันที่นี่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
งวดนี้ให้51แล้ว
ใช่ขอให้
ค่ะ
งวดต่อไปวันที่16เขาก็ให้
อืม
ให้เรื่อยๆ
ใช่ให้เรื่อยๆถ้าว่าทำถูกถ้าว่าให้เขากินแล้วเขาจะให้
โอ้สาธุตายายเอ้ยคนเจ้าเขียวไอ้ซีประจำเองสา
สาธุสาธุสาธุ
งวดที่แล้วที่อาจารย์มาขอนี้เป็นการกระซิบบอกใช่ไหมคะ
ใช่เป็นผีมากระซิบเลยสารนี่มาบอกเลย
กระซิบบอกในหูเลย
ใช้ในหูเลยก็บอกแค่ครั้งเดียวนะ
51 ค่ะ
บอกแค่ครั้งเดียวอาจารย์จำไว้แล้วก็จดใส่กระดาษ
อืม
เขาจะไม่ย้ำ บอกแค่ครั้งเดียวจบเลย แล้วจดใส่กระดาษเลย
อืม
แต่วันที่11นี้ก็ให้เตรียมอะไรมาบ้างนะคะอาจารย์
เหมือนเดิม
อืม
เหมือนที่เคยเตรียมมา
มีอะไรต้องบอก
เหมือนเดิมมีอะไรบ้างคะ
FC ที่
หมากพลู
FC หมากพลู
หมากพลู
น้ำแดง
น้ำแดง
บุหรี่
น้ำปลาบุหรี่3 ม้วน
แค่นั้นแหละ
บุหรี่3 ม้วน
ขัน 5ขัน
ค่ะ
อืม
8เหล้า1 ขวด
ค่ะ
อืม
ครับผมประมาณนี้
แล้วก็ มีกับข้าวกับปลาผลไม้แล้วแต่
ใช่
ที่เราต้องเตรียมมาเพิ่ม
แล้วแต่ศรัทธา
ค่ะ วันที่11วันโกนนะคะจะมาขอ ปู่ขุนการที่นี่
1 ทุ่มเหมือนเดิมเวลาเดิม1 ทุ่ม
1 ทุ่มนะคะเดี๋ยว
ทุ่ม
แต่ตอนเช้าต้องมาไหว้หัวหมูก่อนเนาะ
แอดจะไลฟ์สดให้ FC
แต่ตอนเช้าต้องไหว้เขากินก่อน
โอ้ตอนเช้าต้องไหว้ก่อน
ถ้าว่ามีใครถูกเอามาไหว้ให้เขากินค่าตอบแทน
ค่ะ
หัวเดียวก็พอแล้วเนาะ
สำหรับ FC คนสุรินทร์ทีวี
แล้วแต่ศรัทธา
เออแล้วแต่
นะครับ
แล้วแต่
ศรัทธา
ใครจะศรัทธาเนาะ
ศรัทธา
แล้วแต่ศรัทธา
แล้วแต่ศรัทธาหัวหมู
ค่าตอบแทนเขาให้ถูก
ติดต่อมานะครับผมจะเอามาให้ ชาวบ้าน ที่จะไหว้ประมาณ3หัวบ่
ครับผม3 หัวก็ได้ว่า1
อืม
หัวก็ได้ถ้าว่าไม่มีปัจจัยนะ
ค่ะ
ถ้าว่าไม่มีปัจจัย1หัวก็ได้
ใช่แล้วแต่ศรัทธา
แล้วแต่ศรัทธานะครับแล้วแต่ความศรัทธาเนาะ
ใช่
โอเคนะครับ ไลฟ์สด
ปู่ให้จริงๆเนาะ
ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจคนสุรินทร์
เต็มๆถ้าว่าทำถูก
เต็ม
ทีวีนะครับผม
ถ้าว่าทำถูกวิธีก็ให้อยู่แล้ว ถ้าเราทำถูกวิธีเขาก็ให้ถ้าว่าทำไม่ถูกเหมือนเดิมมาแล้วอาจารย์ก็ไม่ถูก
อ๋อ ต้องเลือกวันด้วยนะอาจารย์
ใช่
วันโกน
วันพระห้ามลง
ห้ามลงเด็ดขาด
เขาไม่ให้ลง วันโกนเท่านั้น
เป็นยังไงอาจารย์เลขจะเคลื่อนอย่างนี้เหรอคะ
ครับผม
เขาไม่อยู่
ใช้ไม่อยู่
คนสุรินทร์ห้ามเดินวันพระนะคะ
วันพระห้ามลงเลข
ห้ามลงเลข
เขาไม่ให้
แต่ พูดถึงเลขฝันได้
ใช่
เตรียมเลยนะคะ
วันพระห้ามลงเลข
ใช่ห้ามลงเด็ดขาด วันพระห้ามมาขอเลข
เพราะว่าต้องเอาบันโกน
อ๋อ
เขาต้องทำพิธี
วันโกนอ่ะ วันโกนเขาปล่อยผีมาไง วันโกนเขาปล่อยผีมาดวงวิญญาณเขามากิน
แม่นแม่นแม่น
เมียนบอ อ่ะเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรใช่ไหมเบอร์โทร
อ่ะ FC
ไว้เผื่อจะ
วันนี้นะคะมา
แบบ ซื้อหัวหมู นะครับใครต้องการจะซื้อหัวหมูเพื่อจะเซ่นไหว้
ตาม ตัวเลขนะคะ ของอาจารย์โชคที่ให้งวด
เจ้าที่ตรงนี้นะครับก็คือ
ที่1 กุมภาที่ผ่านมา FC 51 นะคะเดี๋ยว
3หัวก็ได้ ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
วันโกน
กี่โมงก็ได้ถ้า FC
อาจารย์โชค
กี่หัว
ช่วย
ก็
ก็ได้
กันมา
จะมาทำพิธี
แล้วแต่ศรัทธา
แล้วแต่ศรัทธานะครับ
ขอตัวเลขเหมือนเดิม FC
แล้วแต่ศรัทธา
เด้อ
อาจารย์โชคบอกว่าปู่คุ้นการจะให้ตลอดเลยนะคะ FC รอดู
ขนาดมานี่ยังขนลุกเลยนี่ ยังขนลุกไม่หายเลยนี่
ยังขนลุกไม่หายเลยคือวันที่ 11 นะครับวันที่11ตอนเช้า
แม่นขนาดนี้ มาถึงนี่สัมผัสได้ว่าขนลุก
สัมผัสได้เลยได้สัมผัสได้หมดยังอยู่
เป็นยังไงคะบันไดที่สร้างให้ปู่
ดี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 
ค่ะ
ทางดีครับผมใช่ที่ทางลงดีมากเลย
ดีมากเลยอาจารย์ อาจารย์วันนี้เขาจะขอลาวเลยไหมเนี่ย
พอเรา
ลาวมันออกวันไหน
ลาวันจันทร์พุธศุกร์
วันพรุ่งนี้
จันทร์พุธศุกร์ค่ะพี่
จันทร์พุธศุกร์ก็พรุ่งนี้สิจันทร์วันนั้นอาทิตย์
วันนี้วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์อ๋ออีก2
วันเสาร์
วัน
อีก2 วัน
รอ
รอเอาพิมพ์คำว่ารอไว้ก่อนอาจารย์อาจจะให้นะครับเดี๋ยว
ร
ครับผม
ดูก่อน
รอดู
อดูก่อนนะ
แม่นเด้หวยลาวสุดยอด
ครับผม
โอ้ให้ ดูชาวบ้านครับมาเยอะเนาะ
ก็ถูกไง
นะ
บางคนเขาก็ถูก50 40นะ
นี่คนมีฝันนะฝากติดตามด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ น้องคนมีฝันนะครับ
ค่ะ FC
ฝาก FC กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับทางช่อง
คนมีฝันค่ะ
คนมีฝัน
ตู้
ขอบคุณค่ะ
เขาไปไหน
สวัสดีครับ
เขาไปรับพระ
เขาก็ไม่มานี่หรอก
รับศพ
ไม่มานี่หรอก
โอ้นั่งรอโอเค
ไม่ มาเดี๋ยวเขาไปธุระ
วันนี้มาทำยังไงคะมา อ๋อมาบอกปู่ว่า เลขเข้าแล้วอย่างนี้เหรอคะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาดีใจ
อืม
ที่ว่าทำที่ว่าตรงนี้ให้ เลขเข้าต่อไปที่ว่าที่นี้จะดังเขาก็เลยพากันมา
มาขอบคุณวันนี้
มาขอบคุณแล้วก็วันไหนเขาจะจัดเขาจะเอาหัวหมูมาไหว้ก็ไม่รู้แล้วแต่เขา
วันโกน วันโกนช่วงเช้า
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็มาขอบคุณนะคะก็อาจารย์อุนะคะที่ได้พาอาจารย์โชคมาขอปู่คุณการนะคะกระดูกผีไหโบราณตรงนี้ FC ฮือฮาก็ถูกกันเยอะนะคะก็ชาวบ้านวันนี้มาแสดงความขอบคุณนะคะกับปู่คุณการที่นี่เดี๋ยววันโกน FC แอดจะมาดูการทำพิธีนะคะ อาจารย์โชคขอต่อแน่นอนติดตามคนมีฝันนะคะ FC